เอาได้บาด
ดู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 
ไหมทองไว้เห็นลูกว่านั่นลูก
ดูดูไหมทอง
โอ้ยมันอันนี้ก็ นั่นบอกอันนี้ตัวแล้วมันกัดกันกับน้องมันก็
เออ
มันออกจากสูบ่ได้หมูมันเลย
ดูตาเอาอาหารมาให้
โอ
น้องไหมท้องก็
ยแลนไปนำกลเลย
สั่งสอนลูกลูกทะเลาะกัน
ออกจากโซ่บ่ได้เลยไปหามเข้าบ่ได้มันก็เลยเลาะอีก
เออไหมทองทะเลาะกับลูก มามาออกมาตาปิดให้ออกมา อุ้ยเด็กๆหิวนะคะ นี่ตาซื้ออาหารมาให้แล้ว อาหารหมด
เอาของ
อาหารหมดตาก็เลยซื้ออาหารมาก็วิ่งตามตาเลย เด็กๆก็วิ่งตามตาเลย
หากินยา
ดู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 อ้าวอ้าวอ้าวกระเป๋ายายกระเป๋ายายอย่าลืมกระเป๋ายาย เอ้ยเด็กๆมาออกัน มารับตามารับดายมารับตากับดาย มารับตาตวดกับดายตวด ดูเขา โอ้โหสตองสตองไม่มี ปลอกคอเลยไปไหนสตองปลอกคอสตอง
ลองนิสัยบ่ดี
ฮะ ใครนิสัยไม่ดีสตองบ่ หรือชะไม
ทั้งสอง สู่ห้างเทือบอกอายเนี่ยก็ไปบ่นหนอง
ทีนี้กังฟูเมื่อสักครู่นี้เห็นกังฟูกระโดดผลัก ไอ้สมาย
บอกอันนี้มันบ่นี่ก็ไผเลย
ไม่กังฟูนี่ไอ้กระโดดผลักสมายเพราะว่าสมายมาเกาะยายทีนี้สมายไม่ยอม ตามไปกัดคอ <laughs> เอาเข้า เอาเข้าเอาเข้าพวกจูนี่อ่ะพวกชูนี่อ่ะพวกชูนี่
กังฟูบ่ค่อยอันนี้ดอกเป็นก็บอกสมัยบอกกังฟู นั่งลง
ดูแม่ปอยกำลังฝึกให้ อะไรกันเด็กๆเขาเสียงมีเสียงเหมือนดังแครกครากทางโน้น ดูดูดูน้องดูน้องชะตองนั่งน้องไหมทองก็นั่งอ่ะนั่งดีๆลูกนั่งดๆเออนั่งนั่งครับ
อ่ะนั่งลงนั่งลงี อ่ะผู้ใดนั่งได้กิน
อ่ะใครนั่งได้กินใครนั่งได้กิน อ่ะนั่งนั่งแม่ปอยบอกให้นั่งหน่อย
กังฟู อ่ะนั่งลง
เออนั่นน่ะใส่ตองรู้
นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งเอาไม้นั่งลงก่อนลูกนั่งลง
นั่ง อ่ะนั่งนั่งนั่ง
นั่งก่อนนั่งก่อน นั่ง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 ลง นั่งลง นั่ง นั่งลง
เออแม่ไหมทองนั่งลงให้กินก่อน
เอาให้นั่งได้กินนะนั่งลง
เออสตองนั่งแล้ว เออสตองนั่งแล้ว
เอ
เอ
อกังฟูนั่งจะสิได้กิน
อนั่นแหละ กังฟูนั่งอ่ะชะไมนั่งชะไมเออนั่นไหนเห็นไหม
เอาหนูมันหลุดปาก
ชะไมนั่งแล้วครับแม่ปอยเก่งเก่ง นี่ต้องนั่งนะคะบอกให้นั่งต้องนั่งนะคะ
เออได้แล้วรอบแรกก็ได้วันนี้
เออโอเคชะไมนั่งแล้วแม่ปอย ชะไมนั่งแล้วค่ะ ชะไมนั่งแล้วครับผม
อ่ะมันนี่จับมือจับข้อมือ
ไม่ต้องเอาให้นั่งนี่แหละให้ได้ก่อนเพราะว่าเขาเพิ่งจะนั่งเอง อ่ะนั่งลูกนั่งนั่งโอเค
เอาไว้ทองจับมือนะ จับมือนะ
เพิ่งจะรู้จักนั่งเอง
อ่ะ
นั่งครับนั่นเห็นไหมโอ้ยรู้จักนั่งเลยสมายนั่งแล้วครับกังฟูก็นั่งแล้วครับแม่ป้อย เออเก่ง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  ให้แม่ไม้ตอง
อ๋อ พอแล้ว พอแล้วเนาะ เอาจับมือ จับมือ
<laughs>
ต้องฝึกอีก อ่ะ
เออใครนั่งก็ให้อาหาร
อันนั้นแม่ไม่สนละอันไม่สนละไป จริง
เอาให้อีกก่อนอันนี้นั่งอยู่
หนูลูกแล้วฝึกจับมือ
เอานั่งเร็วชะตองนั่ง
นั่ง
นั่งนั่งนั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่ง
นั่งลงนั่งลงครับนั่งลงครับ เออชะตองนั่งให้กินให้กิน ให้ชะตองให้ชะตองชะตองนั่ง เอออุ้ยสมายอุ้ยไอ้กังฟูก็รู้อ่ะกังฟูก็รู้ว่าต้องนั่งเออสมายนั่งครับนั่งโอเคสมายก็นั่งแล้ว แม่ไหมทองก็กลัวลูกก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ เออ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้แม่ก่อนนั่งลงนั่ง
เออ
เอานั่งก่อน
โอ้เก่งเก่ง เก่งจังเลยนั่งก่อนนะคะเพราะว่าเด็กๆจะดื้อมาก ไม่รู้จักบอกอะไรก็ไม่ได้นะคะเพราะว่า
โอ้ย
มันชอบกระโดดเกาะแล้วก็แบบดื้อมากไม่ฟังอะไรเลยก็เลยฝึกให้นั่งให้รู้จัก
นั่ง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  นั่ง
สงบ ให้รู้จักสงบให้รู้จักนั่งก่อน นั่งครับนั่นอุ้ยรู้จังเลยจะได้กินต้องนั่งครับชมายนั่งครับอุ้ยน่ารักจังเลย
อย่า
เก่งเก่งเก่งกังฟูไปนู่นไปหาแม่ปอยไปลูกกังฟู
กังฟู
กังฟูไปหาแม่ปอยเร็วเออนั่งลง
เอา นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนครับ
เออนั่นแหละเก่งเก่ง
ผมมันก็ฝึกได้จ้า
เออใช่
เก่งอยู่
เก่งอยู่เก่งอยู่นั่นไงแม่ไหมทองนอ่นแล้วคราวนี้ไม่ได้นานแล้วแม่ปอยให้หน่อย
เก่งอยู นอนเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> นอนเลย แม่ไหมทองนอนเลย
อย่าแย่งแม่ นั่งเลยบัดนี้
นั่งนะครับ
อุ้ยเฮีย เฮียลูกเฮียนี่ อ๋อเห็นอยู่
แสดงว่าไอ้นี่มันได้ผลจริงๆเนาะ
ไม่เอานั่ง
นั่งนั่งครับนั่งครับสตองสตองนั่งก่อนครับ
จะต้อง นั่ง นั่งลงนั่งลงขสันบ่ได้กินนั่งลง อย่า ไม่ได้กินนะ
ไม่ต้องให้นะถ้าไม่นั่ง
นั่งลง
เอา
เอาขอมือค่ะ
ให้คนที่นั่งให้คนที่นั่ง
นั่ง บ่นั่งบ่ได้กินเนี่ยครับ เอานั่งลงดีๆ
โอ้ยชมายนั่งนานแล้วแม่ปอย นานกังฟูกังฟูก็นั่งนานรอนานแล้วครับ แม่ไหมตองก็นั่งจนนอนแล้ว <laughs> แม่ไหมทองก็นั่งจะนอนแล้วนี่
อย่ากระโดดนะลูกกินสวยๆกินสวยๆกินสวยๆอย่าแย่งกัน เนี่ย
ดู เช้านี้แม่ปอยก็มาฝึก ให้ลูกๆของไหมทองที่จะสงบนะคะเพราะว่าเขากระโดดเขาเกาะเขาดื้อมากจนบอกไม่ได้
นิ่ง
ยายก็เลยซื้อขนมมาให้แม่ปอยฝึกนะคะให้แม่ปอยฝึกให้น้อง
นิ่ง
ให้น้องๆนั่ง
นั่งดีๆไม่ต้องแย่งกัน บ่ต้องแย่งกัน
นั่งสวยๆสวยๆคร
กินสวัยๆ
บกินสวยๆครับ โอ้โหตอนแรกเขาไม่รู้จักนั่งเลยนะ แต่ว่าเจ้าสมานี่ชอบมากเลยที่หางนี่กระดกตลอดเลย <coughs> อุ๊ยแม่ไหมทองก็อยากกินแม่ปอย
สิเบิดกัน
ไม่เป็นไรหมดก็เอามาฝึกใหม่
โอ้
<laughs>
หมูจักข่อยก็บ่ได้เด้
คอยคอย
ต้องไปตามอันนี้เจ้าของ อยู่เฉยๆอย่าแย่ง
คอย รอครับรอ อ่ะรีบเอาให้เดี๋ยวจะไอ้นั่นก่อน
อ่ะไล่ไปไหม
สมายอากังฟูส่ตองสตอง
ไล่ไปไหม แน บอกว่าคอย
รอลูกรอรอรอ
นี่ของแม่ อุ้ยยังงามแพงเลยไหมทอง
<laughs> อาสมาย ทีนี้ของกังฟู ทีนี้ของชาตองของแม่ไหมตองกินด้วยกันนะครับกินด้วยกันนะครับ ดีใจเย็นๆเด้อ ใจเย็นๆ
เนี่ยคุณแม่ไม้ไปแล้ว อาจจะต้อง กินค่อยๆ
กินสวยๆกินสวยๆสตองอย่าแย่ง
กินอย่าแย่ง
ให้สมัยให้กังฟูนั่งขั้นกลางดีแล้วสมัยกับสตองนี้เป็นคู่ปรับกันไปแล้วตอนนี้ เอะอะเอะอะก็ได้ยินแต่เสียงกัดกันคราวนี้กัดจริงๆนะคะตอนเด็กๆเขาหยอกกันหยอกกัน
หยุดหยุด
กังฟูกังฟูถึงคิวหนูหรือยังลูก
นั่ง
หรือว่าถึงคิวหนูแล้วแม่ไม่ได้ให้ <coughs> แม่ปอยไม่ได้ให้บอก
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนให้เบิดอยู่นะ
ใช่ไหม
นั่งลงก่อน
นั่งนั่งนั่งโอเคนั่งนะคะแม่ปอยเอาให้เลยถ้านั่งแล้วสตองนี่กินไม่สุภาพเลยกินไม่สวยเลยสตรองเอาสมัย
ครับ
กังฟูไปนั่งลูกนั่งนั่ง
บ่นั่งบ่ได้กิน
นั่งนะครับกังฟู เก่งมากเก่งเก่งเก่ง
สมัยนั่งที่ละลูก
สมัยนั่งลงลูกสมัยนั่งก่อนครับ
นั่งลงก่อนสมัย ครับ
นั่นแหละลูก น่ะแม่ไหมทองไม่นั่งเฉยๆนะแม่ปอยหมอบเลยคราวนี้ให้หน่อย อย่าแย่งแม่อย่าแย่งแม่
นั่ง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 
<coughs> เอามานี่เดี๋ยวยายเอาให้ ไม่เอาออกมาให้อันไหมทอง ปอยก็ดูแลไหมทอง
โอ้ย
ไปหาแม่ปอยไหมทอง
ไม่เท่าไปเอายายไปเถอะ
อยากมาพี่เร็ว ไหมทอง
ลุกขึ้นมา อ้าวนั่งผู้ใดนั่งจึงได้กิน
นั่งลง อ่ะไหนทองนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง
บ่นั่งก็บ่ได้กิน
ไหนทองนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงค่ะ อ่ะลูกอ่ะนั่งแล
ใครนั่งก็ได้กิน
้วใครนั่งก็ได้กินเนาะ กับแม่ปอยมันเยอะอย่าไปแย่งเขาอย่าไปแย่งเขากับแม่ปอยมันเยอะ
ไม่ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนไม่นั่งไม่ได้กินนะ
อ่ะอยาก กินดี
อ่ะให้อายก่อน
ไหนทองมากินก็ได้
อ่ะ
เด็กๆให้กินตรงโน้นจ้า
ไม่นั่งก็บ่ได้กินแล้วครับอ้าว
นั่งลงครับโอเควันนี้นั่งก็พอ <coughs> ไม่ต้องให้เขาหลายอย่าง วันหลังค่อยสอนจับมือค่อยสอนหวัดดีวันนี้ขอให้นั่งให้สงบให้ก่อนก็ยังดี ไหมทองหมดแล้วค่ะ
ยังหยาดเขาอยู่บอกว่าให้อยู่เฉยๆนั่น
ไหมทองกินกับยาย สตองไม่ได้กินละสตองต้องนั่งครับ
อาจจะไม่อะ
สตองนั่งครับแม่ปอยบอกด้วย
จะต้องนั่งไม่นั่งไม่ได้กินนะ เห็นบ่น้องนั่ง นั่ง
นั่งครับนั่งครับสตอง
ไม่นั่งไม่ได้กินครับผม กินสวยๆนำอย่าหยาด
แม่ไหมไปแล้ว <laughs> อีแม่ไหมก็อยากกินน้ำ
เอ้า แม่ไหมก็อยากกินเนาะ น้องสมายน้องสมายนั่งครับนั่งก่อนนั่งครับนั่งนั่งลงนั่งลงดีๆ
สมัยนั่งก่อนครับนั่งก่อน กระดกหางนี่มันน่าให้แต่ว่าไม่ให้ผิด
นั่งลงครับ
มันจะไอ้นั่น
นั่งลงนั่งลงครับผม
ไม่มันจะไม่อยู่ในระเบียบไม่อยู่ในวินัย
นั่งลง นั่งลง
กระดิกหางไม่ให้ต้องนั่งโอเค
เออเก่งเก่งเอ้าเฮียเฮีย
วันนี้ให้นั่งนะครับ <laughs> วันนี้ให้นั่งนะครับกระดิกหางไม่เอาครับวันนี้
ไหนไหนไหนมันเฮียลงอ่ะลูก
<laughs> โอ้โหนี่แม่ปอยก็โดนสมายอุบัติเหตุจากสมายกัดกันกับสตองและแม่ปอยก็ไปแยกสมายไม่ได้ตั้งใจจะกัดแม่ปอยนะแต่ว่ามัน
อ่า
พลาดไปโดนเพราะว่าจะงับเจ้าสตองนี่แหละพอดีแม่ปอยไปแยกมันก็เลยโดนแทน โอ้เก่งเก่งเก่งอ่ะนั่งนั่งแล้วจะได้กิน <laughs>
อยู่ไกลโพด โอ้ยโอ้ย
อุ้ยไหมทองกินดีๆลูกกินดีๆเอาอะไร
อย่าลูกยาก
กังฟู
อย่าลูกยาก อ่ะ กินสวยๆ
ใช่ไหม แล้วสตองไม่เอาแล้วไหมครับไม่นั่งแล้วไหมครับ
อ่ะไม้ทองนั่งก็ลูก
อันนี้ก็
นั่งลงก่อนเร็วไม้ทอง
เช้านี้ก็พามาดูเด็กๆนะคะแม่ปอยก็ฝึกให้เด็กที่จะสงบนะคะ
นั่งโอ้ อันอ้วนๆแล้วก็ส่งตัวบ่อยู่อย่ากระโดดใส่หมู่นะมันอันเล็บเจ้าของอะนะ
ไปละ
ได้ยินเสียงรถ
ได้ยินเสียงรถไปแล้ว
อาจจะหมดแล้วนี่
ไหมทองก็ชอบวิ่งไล่รถนะคะปล่อยออกนอกบ้านไม่ได้เขาไล่รถมอเตอร์ไซค์ไล่หมด
ใครจะมาเอา ไม่เอานั่ง นั่งลงก่อน
นิสัยไม่ฝึกไม่ได้ไหมทองต้องวิ่งไล่แบบเนี้ยมันหมาเพื่อนบ้านเขาพาทำตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆเนาะง่ายๆว่าง่ายๆไม่งั้นไม่ได้กินนะครับ
มันหูจัก หูจัก หมดแหละ
หมดแล้ว หมดแล้วเดี๋ยวยายไปทำงานเดี๋ยวยายซื้อมาให้ใหม่นะไปทำงานจื้อหนม เดี๋ยวยายไปทำงานจื้อหนม
หมดแล้วหมดแล้ว
พอแล้ว เดี๋ยวเอาอาหารมาให้ทีนี้
อาหารแม่พากันกินแต่เช้าพุ่น อาหารเม็ด
เหรอ ใครให้ ตา
เฮานี่ล่ะ
อ๋อ อุ้ย ขนาดกินอาหารอิ่มแล้วยังกินขนม
ยังฝึกได้
เออ
หอม
หอม เออ ใช่ ถ้ายังไม่ได้กินอาหารอาจจะฝึกยาก เพราะว่าเขาหิวใช่ไหม อันนี้ขนาดกินอาหารแล้วฝึกได้อยู่ แสดงว่าชอบมากๆ
เก่ง กิน
ดู ดู ดูเจ้าสตอง เจ้าสตองไม่นั่งแล้วทีนี้นอนเลย
สตอง
หมดแล้วลูก มันหมดแล้วครับ หมดแล้วครับ
เจ้านี่ความแซ่บด้วยซ้ำในสตอง
<laughs>
ใหญ่กว่านี้
หมดแล้วครับ แม่ปอยต้องบอกว่าหมดแล้ว
หมดแล้ว บอกก่อน หมดแล้ว
เดี๋ยววันหลังซื้อมาให้ใหม่ เดี๋ยวยายซื้อมาให้ใหม่
หมดแล้ว
เดี๋ยวยายจวดซื้อมาให้ใหม่นะ เอาวัน
เอา อย่าเหียนเก้าอี้
พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
หมดแล้ว
โอเค แยกย้ายกัน โอเค แยกย้ายกันนะคะ ไหมทอง ยายเลย วันนี้พูดกับยายแล้ว กระดิกหางมาหาได้แล้ว โอเค แยกกันเนาะ เดี๋ยวเรา ยายจะได้ไปเตรียมตัวทำงานเนาะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากความน่ารักของน้องๆ เด็กๆ ฝึกเขา เขาก็ฝึกได้เนาะ ขนาดดื้อมากๆ ยายไม่คิดว่าจะฝึกได้ ก็ฝึกได้อยู่ ฝึกให้เขานั่งเพื่อที่จะได้สงบ โอเค สวัสดีนะคะ